กราบอาราธนากราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปอำเภอพุนพิน ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียน และก็นักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ นักเรียนทุกคน ได้รับโอกาสอย่างสูงยิ่ง ในการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของโรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพุนพิน2 ตาปีในวันนี้ และโอกาสนี้นะครับได้รับเกียรติจาก ท่านไพศาลตรีธัญญา นายอำเภอพุนพินได้ให้เกียรติมา
ท่านพระครูสารสุริคุณ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเซียด และพระเถรานุเถระ เรียนท่านนายอำเภอพุนพิน ท่านไพศาลตรีธัญญานายอำเภอพุนพินที่เคารพ ขอขอบคุณที่ท่าน ได้สละเวลามาเป็นเกียรติในวันนี้ ในนามของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพ สถานศึกษาชั้นพื้นฐานพุนพิน2 ตาปี ขอขอบคุณท่านเป็นอย่าง
วัดทุ่งเซียด นะครับ แล้วก็พระ สงฆ์ทุกรูปที่มาร่วมกิจกรรมที่ดีงามนะครับ ท่านประธานเครือข่าย และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะครับ ท่านประธานเครือข่ายนี่น่านับถือนะครับ ท่านจำได้หมดเลย 15 โรงเรียน ท่านไม่ต้องอ่านนะครับ ก็ ถือว่าเป็นความตั้งใจนะครับ แล้วก็ สมกับที่เป็นประธานเครือข่าย ถ้าเป็นนายอำเภอนี่คงต้องนั่งท่องกันอีกสักชั่วโมงนะครับ 15 โรงเรียน นะครับ ก็มีเด็กนักเรียนจากหลายๆโรงเรียน ที่มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมนะครับ วันนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ กำนัน แล้วก็ตัวแทนของนายกอบต.ท่าโรงช้างเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรม ท่านอาจารย์ทวีนะครับ ประธานสภาวัฒนธรรม ซึ่ง เหมือนพี่ชายผมนะครับ ช่วยงานหลายเรื่อง ในเรื่องของอำเภอพุนพินที่ผ่านมา แล้วก็จะเป็นไปในอนาคตนะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าพอไม่มี <coughs> ศึกษาธิการอำเภอปุ๊บเนี่ย ไม่มีหัวหน้าการประถมศึกษา ในอำเภอเหนื่อยมากนะครับ ในเรื่องของ วัฒนธรรมก็ดีเรื่องศาสนาเรื่องกีฬา นะครับ ในอำเภอเหมือนโดดเดี่ยวนะ ก็ได้อาสาสมัคร จากหลายๆส่วนนะครับทางผู้บริหารโรงเรียนมาช่วย ในงานเหล่านี้นะฮะก็ทำให้รุ่ล่วงไปได้ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีงบประมาณ งานต่างๆก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ อย่างช้าก็30 กันยาจริงๆแล้วก็ต้องบังคับให้ก่อนนะประมาณ15 กันยา มันเกี่ยวเนื่องด้วยการใช้จ่ายงบประมาณ เพราะฉะนั้นทุกกระทรวงทบวงกรมก็เลยมาดำเนินการกันในช่วงนี้ ยังดีว่าวันนี้ผมมีช่วงเวลาว่างพอดีนะครับ เมื่อเช้าไปพบท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านดำริบุญจริง ท่านก็จะเกษียณอายุวันที่30 กันยา ท่านก็เรียกไปสั่งงานอีกว่าที่ตำบลลีเล็ดเนี่ยนะครับมันมี ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ โครงสร้างพื้นฐานยังไม่ค่อยจะ สวยงามมั่นคงเท่าไหร่ ท่านก็ให้ผมไปเขียนโครงการเพื่อขอเงิน จากรังนกบ้างนะครับจาก CEO ที่ท่านเหลืออยู่นะแล้วก็ต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน สิ้นปีงบประมาณนี้เหมือนกัน คือเป็นผลการปฏิบัติงานของท่านผู้ว่าการจังหวัดด้วยนะก่อนเกษียณอายุ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาช้าไปนิด แต่ก็ได้ให้ประสานมาทาง วัฒนธรรมอำเภอว่า ในอำเภอขอมาช้านิดหนึ่ง แต่ก็ตั้งใจนะตั้งใจมาร่วมกิจกรรมเพื่อเด็กนักเรียน นะครับ ทีนี้ บ้านวัดโรงเรียนก็ยังคงต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าการปฏิรูประบบราชการจะเปลี่ยนไป นะครับถ้าบ้านวัดโรงเรียนไม่อยู่ด้วยกันก็ สังคมไทยก็คงไปไม่รอดนะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของ การเมืองนะปัจจุบันก็ยังไม่ค่อย ลงรูปลงรอยเท่าไหร่ นะครับ เรามองว่าการเมืองอาจจะเข้มแข็งนะตอนนี้นะระบบราชการ เริ่มจะอ่อนแอ นะครับ ก็เป็นไปตามวัฏจักรนะครับเมื่อสถาบันไหนเข้มแข็งสถาบัน อื่นๆก็ด้อยลงมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรื่องของการเป็นข้าราชการเนี่ยหนึ่งก็ต้องยึดมั่นในเรื่องของระเบียบวินัย แล้วก็เป็นค่าของในหลวงนะ ไม่ว่าจะส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในอำเภอพุนพินเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ผมอาจจะสั่งท่านไม่ได้นะครับในสายงานบังคับบัญชาเพราะว่ามันเป็นหน่วยประสาน นะครับเพราะว่าท่านเป็นข้าราชการส่วนกลาง แต่ด้วยจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ท่านส่วนมากก็ให้เกียรติในอำเภอนะในการที่จะ คล้ายๆว่ากึ่งๆควบคุมนะแต่จริงมันไม่ได้มีอำนาจตามระเบียบวาระการของแผ่นดินเช่นนั้นนะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ มาช่วยเหลือ ในอำเภอก็คือภูมิภาคในการที่จะประสานงาน นะครับ โดยได้รับงบประมาณจาก รัฐบาลกลางนะครับ ในเรื่องของไทยเข้มแข็งบ้างนะครับ ในเรื่องของงบประมาณท้องถิ่นบ้าง นะครับ เหมือนเรามาบูรณาการงบประมาณร่วมกัน เช่นโครงการนี้ก็คือจะปลูกฝังเด็ก เยาวชนนะครับ ในชั้นประถมศึกษา ปีที่ 5 นะครับ ให้เติบโตไปแบบ มีคุณภาพในเรื่องของ จิตสำนึก นะครับ ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม เพื่อจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเราทุกส่วนมีส่วนร่วมกัน ที่จะ ผลักดันเด็กเยาวชนเหล่านี้ให้ เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทั้งท่านเจ้าวาดนะครับ เจ้าของสถานที่ นะครับ คณะครูบาอาจารย์ที่มาร่วมให้ความรู้ ผนวกไปกับเรื่องของศาสนา นะครับ ก็ขอให้โครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง แล้วก็สม เจตนารมณ์นะครับ รวมทั้ง เหมาะสมกับงบประมาณของชาตินะครับ ที่ใช้ไปเพื่อการนี้ ก็ขอถือโอกาสนี้ได้กระทำพิธีเปิด การอบรม คุณธรรมจริยธรรม นะครับ ให้กับเด็กนักเรียนทั้ง 15 โรงเรียนนะครับ ในเครือข่ายนี้นะฮะ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผอ.ฐานโรงเรียน ท่านวัฒนธรรม และคณะ โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าโรงช้าง และสมาชิกอบต.ทั้งสองหมู่บ้าน อาตมา พระครูสารโชติคุณ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเซียด เจ้าคณะตำบลท่าโรงช้าง รู้สึกมีความยินดี ในโครงการเป็นอย่างยิ่ง และเป็นโครงการที่ มีความปรารถนาไว้ ว่าให้เกิดโครงการเช่นนี้ขึ้น ในเขต การศึกษาของ เรา ซึ่งได้ประสบพบเห็น ที่เขตการศึกษาอื่นๆ เขาจัดให้มีการ อบรมจริยธรรม อบรมศี ธรรมและโดยเฉพาะ วัฒนธรรมทางศาสนา ซึ่งเราเป็น ไทยพุทธ ฉะนั้นเราต้องการให้ ลูกเด็กๆของเรา ได้มีโอกาส ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักธรรมทางศาสนาด้วย คำว่าหลักธรรมทางศาสนานี้ เราได้รับมานานแล้วตั้ง 2,000 กว่าปี ตั้งแต่สมัยที่ พุทธศาสนาได้เกิดขึ้นในสุวรรณภูมิประเทศ สมัยนั้นหลังจากพุทธปรินิพพานไปได้ 200 กว่าปีเท่านั้น พุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศเราแล้ว